กี่โมงกี่ยามแล้วตอนนี้ตี 2กว่าๆ ตี 2:16 นาทีค่ะ <laughs> ตื่นแล้วค่ะ นอนตั้งหลายชั่วโมงละ ตอนนี้ก็บริหารอยู่ในที่นอนค่ะ นี่ค่ะ ก้ม มือแตะ <coughs> ปลายเท้า ยืดเส้นยืดสาย ซึ่งเมื่อก่อนทำไม่ได้เลยค่ะ จะปวดเท้าจะตึงเท้า กระดิกไม่ได้เลย ชา ก็ กินยา ตามหมอ สั่งให้กินทุกมื้อค่ะ 3 มื้อ วันละ 3 มื้อหลังอาหาร วิตามินอะไร ก็ดีจริงๆค่ะ แต่เราก็ พยายามทำโน่นทำนี่ อยู่บนรถเข็น ยันทำไป ก้ม อะไรก็ระวังหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มทำมา เก็บกวาดกิ่งไม้อะไร จะทำราว เดิน หัดเดิน ทำราวสองข้างค่ะ กลัวล้มไม่มีใครอยู่ หัดเดินเอง น้องกายไปโรงเรียน สบายค่ะ ยืดเส้น เอ้ย แต่ก็มีตัวช่วยนะคะ มีแผ่นประคบค่ะ แผ่นหินภูเขาไฟนะคะ ประคบอุ่น ตึงสบายดีมากค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เจ็บป่วย สู้ๆ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดียามดึกค่ะ